สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับมาพบกับผมนะครับ โบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องเช่นเคยครับให้เช่าบูชาพระเครื่องพญาเต่าเรือนหลวงของหลวงปู่หลิวปันโกนะครับนะพระเครื่องพญาเต่าเรือนทุกองค์นะครับรับประกันพระแท้ตลอดชีพเสมอนะครับติดตามอินสตาแกรมกันได้นะครับโบ๊ทนะครับ ขีดล่างโอฮาน่าครับ นะฮะหรือจะติดตามในเพจนะฮะใน Facebook ก็ได้ครับพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวโอฮาน่าพระเครื่องครับพี่ๆหรือจะติดตามที่ช่องไลน์ก็ได้ครับที่ไลน์นะครับเบอร์มือถือเบอร์นี้เลยครับ 0924191588 ครับ พระเครื่องทุกองค์ผมรับประกันพระแท้ตลอดชีพครับพี่ๆจ๋ามาชมนะครับพัสดุ ที่กำลังจะแกะนะต่อไปนี้ครับจากเคอรี่1กล่องและก็ไปรษณีย์อีก1กล่องนะฮะสแตมป์เต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเกาะแกะเคอรี่ก่อนนะครับแกะเคอรี่ก่อนนะครับ มาชมกันต่อเลยครับ นะครับ พระทุกองค์วันนี้เดี๋ยวเปิดราคาให้เลยนะครับเดี๋ยวเปิดราคาให้เลยนะครับ โอเคโอ้แพ็คดีครับ มาหนึ่งห่อใหญ่ๆครับ พันเทปกาวมารอบเลยนะ นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับพี่ๆจ๋าเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงให้ชมนะฮะเกือบทุกวันนะครับเกือบทุกวันเลยนะครับ โอ้โหห่อนี้เยอะมากนะครับ ห่อนี้เยอะมากครับ อ่ะ โอ้โหมีพระเครื่องมาทั้งหมด1 2 3 4 5 6นะครับ6นะครับ มาชมกันเลยครับ อ่ะองค์นี้เลี่ยมพลาสติกมาครับพี่ๆนะฮะเหรียญรุ่นนี้นะครับ โอ้โห เขาเรียกว่าเหรียญรุ่นเจ้าสัวครับ เหรียญรุ่นเจ้าสัวปีพ.ศ. 2540 ครับเนื้อทองแดงรมดำสวยมากพี่ๆนะเป็นซุ้มเจ้าสัวครับ นะเหรียญรุ่นนะฮะเหรียญรุ่นเจ้าสัวลาภผลภูลทวีครับ นะฮะเนื้อทองแดงรมดำสวยๆครับพร้อมเลี่ยมพลาสติกเก็บห่วงเดิมไว้ด้านในครับปกติผมปล่อยอยู่ประมาณ 2,000 ถึง 2,500 บาทครับ นะ 2,000 ถึง 2,500 บาทนะครับขนาดกำลังน่ารักกำลังสวยครับราคาไม่สูงด้วยครับ 2,000 ถึง 2,500 แต่วันนี้ไม่ปล่อย 2,000 ไม่ปล่อย 2,500 ครับ ผมแบ่งให้พี่ๆเพียงนะครับ ใครอยากได้เหรียญรุ่นเจ้าสัวนะครับผมแบ่งเพียง 1,200 บาทเท่านั้นครับนะเหรียญรุ่นเจ้าสัวปี 40 ครับ สวยๆเลยครับนะฮะ 1,200 บาทเท่านั้นครับฟรีค่าจัดส่งด้วยนะครับพร้อมรับประกันพระแท้ตลอดชีพให้พี่ๆด้วยนะครับ มาชมกันเลยครับ ต่อไป โอ้โหแดงแป๊ดแต่มี2องค์ครับพี่ๆ แต่มี2องค์ครับ โอ้โห นี่คือพญาเต่าเรือนนะครับ นะฮะแช่น้ำมนต์พิมพ์สะดุ้งกลับ นะครับ พิมพ์สะดุ้งกลับกลับร้ายกลายเป็นดีครับพี่ๆ บล็อกแตกนิยมเนื้อเกินครับนะฮะนี่คือบล็อกเขาแตกนะครับ บล็อกแตกนิยมเนื้อเกินจมูกโด่งนิ้วครบตอกโค้ดคมๆครับ รุ่นนี้นะครับสร้างปีลึกมากนะครับสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2533นะปลุกเสกและแช่น้ำมนต์ยาวนานกว่า1ปีครับ นะครับ นะฮะเป็นพิมพ์สะดุ้งกลับด้วยครับเห็นไหมครับสังกติพาดกลับครับปกติจะพาดจากนะฮะ ไหล่ด้านซ้ายลงมาด้านขวาแต่นี่พาดจากด้านขวาลงมาด้านซ้ายเห็นไหมครับ เป็นพิมพ์สะดุ้งกลับครับสังกติกลับกลับร้ายกลายเป็นดีครับรุ่นนี้นะฮะแคล้วคลาดนะโชคลาภค้าขายดีนักแลครับหลวงปู่หลิวใช้เวลาปลุกเสกยาวนานมากครับพี่ๆตั้งแต่ปีพ.ศ. 2533 บางท่านได้เช่าปี 34 บางท่านได้บูชาปี 36 ครับ ยาวนานมากครับ นะ แช่น้ำมนต์และก็เป็นบล็อกนิยมด้วยครับบล็อกนิยมนะครับบล็อกแตกนิยมเนื้อเกินครับจมูกโด่งนิ้วครบสวยด้วยครับ นะฮะ เดี๋ยวผมซูมให้ชม เห็นไหมครับ จมูกโด่งนิ้วครบสวยเลยครับตอกโค้ดคมๆครับ พญาเต่าเรือนแช่น้ำมนต์สะดุ้งกลับกลับร้ายกลายเป็นดีครับผมเคยปล่อยไปสูงสุดนะครับส่งออกต่างประเทศนะต้องบอกว่าส่งออกไปให้ชาวไต้หวันและอินโดนะครับ นะในราคาองค์ละ 14,000 บาทครับสูงที่สุดเลยชาวต่างชาตินะครับเขาเงินถึงกว่าเรานะเป็นธรรมดานะครับ แต่ว่าชาวไทยที่ผมเคยปล่อยให้สูงสุดนะครับอยู่ที่ 8,000 9,000 นะครับไม่เกินหมื่นครับ แต่วันนี้ราคาพิเศษนะครับนะฮะราคาพิเศษนะครับใครทักก่อนจับจองก่อนนะครับนะฮะทักก่อนจับจองก่อนนะครับผมลดราคาให้เหลือเพียงนะครับ 5,500 บาทเท่านั้นนะครับแช่น้ำมนต์สะดุ้งกลับกลับร้ายกลายเป็นดีครับ 5,500 บาทเท่านั้นนะครับสวยๆแบบนี้เลยครับ นะ ต่อไปอีกองค์หนึ่งแดงแดงแป๊ดแป๊ดครับพี่ๆแดงแดงแป๊ดแป๊ดครับ เหรียญพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวรุ่น พุทธคุณหลวงปู่หลิวครับ นะครับ รุ่นพุทธคุณหลวงปู่หลิวนะครับรุ่นนี้พุทธคุณหลวงปู่หลิวคืออะไรครับโชคลาภเมตตานะแคล้วคลาดค้าขายดีครับต่อโค้ดคมๆครับ เนื้อทองแดงนะครับผมปล่อยไปสูงสุด 3,500 ครับ นะฮะรุ่นพุทธคุณหลวงปู่หลิวนะครับสวยๆครับดูสิครับแดงแป๊ดเลยครับพี่ๆ นะฮะผมปล่อยไปสูงสุด 3,500 ครับ แต่วันนี้ผมไม่ปล่อยที่ 3,500 นะครับใครทักก่อนผมแบ่งให้เหลือเพียงนะครับ นะให้เหลือเพียง 2,200 บาทเท่านั้นครับ นะ 2,200 บาทเท่านั้นสวยๆแดงๆโด่งๆเดิมๆต่อโค้ดคมๆลึกๆครับ พญาเต่าเรือนนะครับรุ่นพุทธคุณหลวงปู่หลิวปี 42 ครับ นะฮะสวยมากครับพี่ๆพร้อมรับประกันพระแท้ตลอดชีพด้วยครับ ต่อไปนะฮะ มีเต่าจิ๋วมาด้วยครับ โอ้โห รุ่นนี้นิยมมากและก็หายากมากด้วยครับ นะฮะเขาเรียกว่าเต่าจิ๋วรุ่นขุมทรัพย์ครับพี่ๆชื่อดีมากนะครับ นะฮะดูสิครับสวยด้วยครับ เต่าจิ๋วรุ่นขุมทรัพย์ครับ หลวงปู่หลิวสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2539 ครับ รุ่นขุมทรัพย์ครับพี่ๆด้านหลังเป็นยันมหาลาภมหาโชคครับสวยๆแดงๆเลยครับ นะฮะปกตินะฮะราคาที่ปล่อยกันอยู่นี่ 6,000 6,500 ครับเขาเรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋วครับ เต่าจิ๋วรุ่นขุมทรัพย์แต่วันนี้ไม่ปล่อย 6,000 6,500 นะครับ วันนี้ใครทักก่อนนะครับ แบ่งให้เหลือเพียงนะครับเต่าจิ๋วนะครับ สวยๆแบบนี้ด้วยนะ แบ่งให้เหลือเพียงนะครับ 2,500 บาทเท่านั้นนะครับเต่าจิ๋วรุ่นขุมทรัพย์นะครับ รุ่นขุมทรัพย์ชื่อดีเป็นมงคลปี 39 ครับพี่ๆนะฮะ ต่อไปนะครับในห่อนี้ ม้วนมาสักโอ้ ปลาตะเพียนวิเศษครับ สีมงคลรุ่นแรกครับนี่คือปลาตะเพียนวิเศษสีมงคลรุ่นแรกของหลวงปู่หลิวปันโกครับพี่ๆเป็นพิมพ์พระปิตาและพิมพ์พระแม่นางกวักครับกวักเงินกวักทองปลาตะเพียนเรียกทรัพย์ครับพี่ๆจ๋า นะฮะจะมีตัวเลขหนึ่งอยู่เห็นไหมครับนี่ครับ นี่ฮะ เป็นปลาตะเพียนวิเศษสีมงคลรุ่นแรกครับดูฟังชื่อสิครับเป็นมงคลอยู่แล้วครับรุ่นแรกด้วยครับ นะฮะ ปลาตะเพียนวิเศษสีมงคลรุ่นแรกครับ พิมพ์พระแม่นางกวักนะครับและพิมพ์พระปิตาครับสวยๆเลยพี่ๆจ๋ามาดูความสวยครับ ดูสิครับพระแม่นางกวักจมูกโด่งเส้นสายลวดลายคมชัดมาก นะครับ นะฮะ นี่ครับรุ่นหนึ่งเห็นไหมครับรุ่นหนึ่งนะครับ นะฮะปลาตะเพียนวิเศษสีมงคลรุ่นแรกครับ นะฮะหลวงปู่หลิวสร้างไว้ในปีพ.ศ. 2500 นะครับปลาตะเพียนวิเศษสีมงคลรุ่นแรกหลวงปู่หลิวนะครับ ท่านสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2540 ครับพี่ๆแท้และทันหลวงปู่หลิวนะครับ 100% และก็สวยสมบูรณ์มากมี2พิมพ์เลยนะครับเขาจะสร้างมาแค่2พิมพ์ครับเป็นพิมพ์แบบคู่กันนะครับ เป็นพิมพ์พระปิดตาและพิมพ์พระแม่นางกวักครับ พระปิดตาโดดเด่นทางด้านเมตตามหานิยมเป็นเลิศครับพระแม่นางกวักกวักเงินกวักทองเรียกทรัพย์ดีเป็นเลิศครับนะปกติผมเปิดให้เช่าบูชาอยู่ที่ 1,500 ถึง 2,000 บาทครับต่อ1องค์แต่วันนี้คู่นี้นะครับ คู่นี้ผมไม่ปล่อยนะครับไม่ปล่อยองค์ละ 1,500 ไม่ปล่อยองค์ละ 2,000 ครับแต่ผมแบ่งให้พี่ๆเพียงคู่นี้นะครับ 1,500 บาทเท่านั้นนะครับ นะฮะปลาตะเพียนวิเศษสีมงคลรุ่นแรกหลวงปู่หลิวปีพ.ศ. 2540 ครับสวยๆแดงๆด้วยครับผมขอ 1,500 บาทเท่านั้นครับคู่นี้นะครับมาต่อกันเลยครับ โอ้โหห่อนี้หลายองค์นะเนี่ย6องค์แล้วครับ องค์ที่7ครับ โอ้ไม่ใช่องค์ที่7ครับเป็นองค์ที่7กับที่8ครับนะครับ นี่คือพญาโอ้โหสวยมากครับ นี่คือพญาเต่าเรือนหล่อโบราณครับ รุ่นรอตทผิวลุ้งเลยครับพี่ๆรอตทหล่อโบราณครับ เดี๋ยวนะผมลดซูมนิดนึงครับนะภาพมันแตกครับ รอตทหล่อโบราณครับ รอตทก็รวยเต็มที่นะครับรอตทรวยเต็มที่ครับต่อโค้ดคมๆลึกๆครับ นะผิวสวยๆครับ นะฮะพญาเต่าเรือนหล่อโบราณดูสิครับยันด้านข้างตัวพญาเต่าเรือนนะครับ นะหล่อเต็มสวยสมบูรณ์มากครับ ผมปล่อยสูงสุดนะครับเกือบหมื่นครับ 9,000 ก็เคยปล่อยครับ 9,500 9,000 นะเคยปล่อยหมดนะครับ แต่วันนี้นะฮะองค์นี้นะครับผมแบ่งให้พี่ๆเหลือเพียงนะครับ นะฮะเหลือเพียงนะครับ 7,000 บาทเท่านั้นนะครับ พญาเต่าเรือนหล่อโบราณเนื้อเงินนะครับรุ่นรอตทรอตทหล่อโบราณรวยเต็มที่นะครับเนื้อเงินปี 37นะครับ แบ่งให้เพียง 7,000 บาทนะครับใครทักก่อนได้ก่อนนะครับสวยมากครับพี่ๆนะครับเนื้อเงินด้วยนะครับรุ่นนี้ผมรักมากครับผมชอบมากครับ ต่อไป นี่ครับ เหรียญหล่อนะครับโบราณเหรียญหล่อพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะครับหล่อโบราณครับ ดูสิครับ นะฮะจัดสร้างและปลุกเสกพร้อมกันกับรูปหล่อรุ่นเปิดโลกครับพี่ๆจ๋านี่ครับจัดสร้างและปลุกเสกพร้อมกันนะครับพิธีเดียวกันครับ นะฮะแต่คนละเนื้อนะครับนี่คือเนื้อทองแดงรมดำแต่เหรียญหล่อพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกเนี่ยครับ เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับเนื้อทองฝาบาทรมดำครับ นะฮะเนื้อทองฝาบาทนะครับนี่ครับ พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกครับด้านหลังเป็นองค์หลวงปู่หลิวอยู่ในรูปพญาเต่าเรือนครับด้านหน้านะครับเป็นพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกครับพี่ๆจ๋าเปิดลู่ทางทำมาหากินเปิดช่องทางทำมาค้าขายครับ นะฮะตอกโค้ดนะฮะสวยๆด้วยนี่ครับเห็นรูปโค้ดไหมครับ นะฮะสร้างในปี39ครับผมปล่อยไปสูงสุด 3,500 ครับ แต่วันนี้นะครับใครทักก่อนนะครับ ผมลดให้เหลือเพียงนะครับลดให้เหลือเพียง 2,000 บาทเท่านั้นครับเพราะหายากมากครับพี่ๆนะเหรียญหล่อโบราณพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกครับ เป็นเหรียญที่นะวิจิตรครับงดงามมากๆครับ ใบหน้าพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกสวยมากครับ นะท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามเช่าบูชาได้เลยครับนะสวยสมบูรณ์มากครับ โอ้โหห่อนี้เยอะมากครับ นะหลายองค์มากเลยนะตอนนี้ เดี๋ยวผมปรับขึ้นไปนิดนึง นะครับ8 องค์แล้วนะครับตอนนี้ ห่อที่3เนาะ พระเยอะมากวันนี้ อั้นมาหลายวันโอ้โห องค์นี้นะครับ เต่าโชคเต่าลาภครับเต่าค้าขายครับ นะครับพญาเต่าเรือนรุ่นแซยิดครับพี่ๆภาพไม่โฟกัสนะ นี่ครับ พญาเต่าเรือนรุ่นแซยิด95 ปีนะครับ นะเป็นรูปหลวงปู่หลิวนั่งอยู่ด้านหลังพญาเต่าเรือนครับนะฮะเต่าโชคเต่าลาภเต่าค้าขายครับพี่ๆจ๋าขนาดประมาณเหรียญ5 บาทครับไม่ใหญ่นะฮะไม่ใหญ่ครับนะฮะเหมาะแก่สุภาพสตรีครับพ่อค้าแม่ค้านะครับ จังหวัดราชบุรีกาญจนบุรีนครปฐมบูชากันเยอะมากครับ นะฮะหลวงปู่หลิวจะสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2542 ครับ นะรุ่นแซยิด95 ปีครับเนื้อทองแดงสวยๆเลยครับดูสิครับสวยมากครับ ผมปล่อยไปสูงสุดนะครับสูงสุดนะครับ 4,000 บาทครับแต่วันนี้ผมไม่ปล่อยพี่ๆ 4,000 นะครับผมแบ่งให้พี่ๆเพียงนะครับ 2,000 บาทเท่านั้นครับใครทักก่อนนะครับได้ก่อนนะครับมีองค์เดียวนะจ๊ะนะครับ เต่าโชคเต่าลาภเต่าค้าขายครับนะครับของหลวงปู่หลิวครับแท้และทันหลวงปู่หลิวปลุกเสกนะจ๊ะนะครับ ใครทักก่อนได้ก่อนนะครับ สวยมากสวยมากๆครับ ต่อไปนะครับเหลืออีกหนึ่งองค์ในม้วนนะครับ จี๊ดจ๊าดมะพร้าวแก้วไหมล่ะนี่คือพญาเต่าเรือนรุ่นสบายใจครับนี่ครับ บูชาแล้วสบายอกสบายใจครับเงินทองไหลล่องคล่องมือครับพี่ๆหลวงปู่หลิวสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2539 ครับจมูกโด่งนิ้วครบสวยเลยครับ นะฮะ น่ารักมากครับนะแม่ค้าแม่ขายนะกำลังสวยครับคุณพี่สุภาพสตรีครับ บูชาและสวยนะครับรุ่นนี้นะครับต่อโค้ดคมๆลึกๆครับด้านหลังนะครับ นะสวยมากๆครับ พญาเต่าเรือนนะครับรุ่นสบายใจบูชาแล้วสบายอกสบายใจครับ ปล่อยไปสูงสุดก็ประมาณ 3,500 3,800 ครับแต่วันนี้ไม่ปล่อย 3,000 ครับ 3,500 3,800 ไม่ปล่อยครับแบ่งเหลือเพียงนะครับ 2,200 บาทเท่านั้นครับใครทักก่อนได้ก่อนนะครับ 2,200 บาทเท่านั้นครับ พญาเต่าเรือนรุ่นสบายใจปี 39 ครับ โอ้โห ยังไม่หมดครับยังเหลืออีกหนึ่งห่อนะครับ2 4 6 8 10 องค์แล้วอะตอนนี้ฮะห่อ นะครับกล่องที่3นะ10 องค์แล้วครับตอนนี้11โอ้โห12โอ้โห สุดๆครับพี่ๆองค์โอ้โห ผิวลุ้งเลยครับองค์นี้ชื่อว่าพญาเต่าเรือนพอกเงินพอกทองครับ นะฮะผิวลุ้งๆนะครับลุ้งๆเลยครับเดิมๆครับ นะฮะพัฒนาบล็อกหรือแกะบล็อกมาจากนะครับพญาเต่าเรือนรุ่นแรกปี 17 ครับพัฒนามาเป็นรุ่นพอกเงินพอกทองปี 2536 ครับ นะฮะเขาเรียกว่าบล็อกวัดสนามแย้ครับ นะ นี่ครับ ห่วงนะฮะจะสังเกตด้านบนนะครับห่วงแล้วรุ่นพอกเงินพอกทองให้สังเกตนะฮะใต้คอพญาเต่าเรือนจะมีเนื้อพอกอยู่ครับนี่ครับ นี่ครับเขาเรียกรุ่นพอกเงินพอกทองปี 2536 ครับปล่อยไปสูงสุด 6,500 บาทครับสวยๆแบบนี้นะฮะ ปล่อยไปสูงสุด 6,500 แต่วันนี้นะฮะใครทักก่อนผมแบ่งให้เหลือเพียง 4,000 บาทเท่านั้นครับพญาเต่าเรือนรุ่นพอกเงินพอกทองปี 2536 ครับ 4,000 บาทเท่านั้นครับสวยๆลุ้งๆครับ มาใครทักก่อนได้ก่อนนะครับมีองค์เดียวครับสวยๆแบบนี้นะครับ ต่อไปองค์สุดท้าย องค์ที่ 2 4 6 8 10 12ครับของกล่องที่3ครับ นี่คือพญาเต่าเรือนหล่อโบราณรุ่นแรกครับ เขาเรียกว่าหล่อโบราณรุ่นแรกหรือรถถังฝั่งธนครับจะเข้มแข็งแข็งแรงและบึกบึนครับเนื้อนวะโลหะสร้างไว้เพียง 4,000 องค์ครับพี่ๆ นะครับ เนื้อนวะนี่ครับองค์นี้คือเนื้อนวะโลหะครับจะต่อโค้ด ที่ใต้คอพญาเต่าเรือนเป็นรูปดอกจันครับและก็ อุดผงพุทธคุณครับ นะฮะอุดผงพุทธคุณไว้ตรงยันด้านหลังนะครับ นี่คือเนื้อนวะโลหะสร้างไว้เพียง 4,000 องค์ครับพญาเต่าเรือนหล่อโบราณรุ่นแรกครับปี 2536 ครับ หล่อเต็มสวยสมบูรณ์ครับพี่ๆจ๋าผิวลุ่งๆเลยครับผมปล่อยไปสูงสุด 7,500 ครับ 8,500 ก็เคยปล่อยนะครับ แต่วันนี้องค์นี้ผมแบ่งให้เหลือเพียงนะครับให้เหลือเพียงนะครับ 5,800 บาทเท่านั้นนะใครทักก่อนให้ก่อนนะครับ พญาเต่าเรือนหล่อโบราณรุ่นแรกนะครับ เนื้อนวะโลหะ1ใน 4,000 องค์แบ่งให้เหลือเพียง 5,800 บาทเท่านั้นนะครับ สวยสมบูรณ์มากครับ นะฮะ ทักก่อนให้ก่อนนะครับโอเค นะครับ อย่าลืมครับพี่ๆนะครับ อย่าลืมนะครับ เข้าไปติดตามนะครับ นะฮะช่องนะครับ นี่ครับ นี่ครับผมจะลงคลิปใหม่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมโบ๊ทโอฮาน่า
นี่ครับ ช่องพระเครื่องหลวงปู่หลิวเนี่ยครับจะเป็นรูปนี้นะครับ นะฮะตอนนี้ผู้ติดตามกำลังเริ่ม เพิ่มขึ้นมาอีกครั้งครับ224 คนครับ ตอนนี้นะครับช่องไลฟ์สดผมปิดแล้วนะครับผมปิดช่องไลฟ์สดแล้วนะครับตอนนี้ผมจะทำ ช่องนี้เป็นช่องใหม่ขึ้นมานะครับนะฮะพระเครื่องหลวงปู่หลิวครับนะฮะ พระเครื่องหลวงปู่หลิวนะครับ อีกไม่นานครับเดี๋ยวได้ไลฟ์สดแน่นอนครับนะจะมีคลิปใหม่ๆลงให้พี่ๆได้ชมกันทุกวันเช่นเคยครับ นะครับ ลงให้ชมทุกวันเช่นเคยครับ นะฮะ นี่ครับ มีคลิปใหม่ๆลงให้ชมเช่นเคยนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามนะจ๊ะพี่ๆจ๋านี่ครับในช่อง YouTube ใช่ไหมครับ ในช่อง YouTube ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมเรากดเข้าไปดูครับพระเครื่องยังเหลือให้พี่ๆได้เช่าบูชากันอีกหลายรุ่นครับ อีกหลายรุ่นมากๆครับนะครับ ใต้ช่องเนี่ยครับเลื่อนขึ้นไปหน่อยจะมีคำว่าติดตามนะครับเห็นไหมครับพี่ๆกดจิ้มติดตามไปเลยครับพอจิ้มคำว่าติดตามเสร็จแล้วจะมีกระดิ่งขึ้นครับพี่ๆกดว่าทั้งหมดนะครับแล้วก็ยกไลค์อีกสักไลค์ให้เป็นขวัญกำลังใจครับพี่ๆยังเหลือพระเครื่องพญาเต่าเรือนให้พี่ๆได้เช่าบูชากันอีก หลายต่อหลายองค์นะครับหลายต่อหลายองค์ครับพี่ๆจ๋านะครับ เดี๋ยวจะไม่ทันคนอื่นเขาครับ บูชาพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวครับท่านโดดเด่นทางด้านโชคลาภนะครับ เมตตาแคล้วคลาดค้าขายดีเป็นเลิศครับพี่ๆจ๋านะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะครับ รับประกันพระแท้ตลอดชีพเสมอนะครับ สวัสดีครับ